สวัสดีค่ะ วันนี้น้องถิงถิงอยู่ที่ Tamarind Cafe and Bistro at Donwai ค่ะ ที่นี่จะเป็นคาเฟ่น้องใหม่นะคะ แต่ว่ามีมุมสวยๆ เอาไว้ให้ทุกคนถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตามน้องถิงถิงเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ ที่นี่จะเป็นคาเฟ่เน้นสีสันสดใสเลยนะคะ ด้านในก็จะมีสระน้ำสีฟ้าอยู่ตรงกลางนะคะ มีน้ำพุ มีปลาคาร์ฟ มีเจ้าน้องเป็ดน่ารักน่ารักรอทุกคนอยู่ค่ะ พอเข้ามาถึงนะคะ น้องถิงถิงก็ไม่รอช้ารีบหาที่ขายอาหารปลาทันทีเลยค่ะ ที่นี่จะขายอาหารปลาขวดละ ยี่สิบ บาทนะคะ แต่ว่าแม่โดนค่าอาหารไปหลายร้อยเลยค่ะ เพราะว่าน้องถิงถิงชอบให้อาหารปลามาก
มองแล้วมองแล้วมองแล้ว
มันมาแล้ว โอ้โห คาเฟ่ที่นี่นะคะจะแบ่งเป็นสองโซนด้วยนะคะ จะมีห้องแอร์ด้านในค่ะ แล้วก็จะมีตรง outdoor ด้านนอกนะคะ ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่มีสัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะ สามารถพาน้องมาถ่ายรูปเล่นนะคะ พามาเที่ยวที่คาเฟ่ที่นี่ได้เลยค่ะ ที่นี่ยินดีให้บริการค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ แม่ฝนก็เก็บภาพบรรยากาศมุมสวยๆของที่ร้านนะคะ มีมุมสวยๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นมุมขนมปังนะคะ อันนี้กินไม่ได้นะ แต่ว่าเหมือนขนมปังมากเลย อันนี้ก็จะเป็นโซนชิงช้านะคะ อ่า สวยไหมคะทุกคนค่ะ ต่อไปแม่ฝนจะพาไปดูโซนด้านบนนะคะ ก็จะได้วิวมุมสูงนะคะ โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ น้ำสีฟ้าๆ เห็นน้องเป็ดน้องปลาด้วยนะคะ วิวดีมากๆเลย ที่ Tamarind Cafe นะคะ เปิดให้บริการวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ เวลา เก้าโมงครึ่งถึง หนึ่งทุ่มนะคะ ก็วันหยุดนะคะ หาเวลามาพักผ่อนค่ะ ชมบรรยากาศสดชื่น แล้วก็แถมได้รูปสวยๆด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะจะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีโซนโต๊ะให้นั่งเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็จะมีเป็นซุ้มเป็นเก้าอี้นะคะ มีโซนด้านในด้านนอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านในร้านนะคะ โซนห้องแอร์นะคะ อ่า ตกแต่งไว้สวยงาม อืมโอ้ อร่อยเหรอคะ ส่วนเรื่องรสชาติอาหารนะคะ ก็อร่อยถูกปากมากๆเลยค่ะ ราคาไม่แรงด้วยนะคะ ไฮไลท์เลยค่ะ บิงซูสายไหม หน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ แถมอร่อยด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนค่ะสำหรับ Tamarind Cafe and Bistro at Donwai นะคะ จะเป็นคาเฟ่ย่านนครปฐมค่ะ อยู่ใกล้ๆกับตลาดน้ำดอนหวาย อยู่ใกล้ๆกับวัดไร่ขิงเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคนค่ะ ถูกใจกันไหมเอ่ย ถ้าถูกใจฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่ฝนกับน้องถิงถิงด้วยนะคะ เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆต่อไปมาฝากทุกคนนะตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วล่ะค่ะ แม่ฝนขอตัวพาน้องถิงถิงกลับบ้านนะคะ ไปนอนหลับฝันดีกันดีกว่าทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ